องค์การสวนสัตว์นั้นเปรียบเสมือนห้องสมุดธรรมชาติที่มีชีวิตนะครับ ท่านเห็นว่าในกระทรวงศึกษาธิการก็จะมีพระราชบัญญัติเรื่องการศึกษานอกสถานที่อยู่อันหนึ่งหมายถึงว่าต้องนำนักเรียนนักศึกษานั้นออกไปศึกษาตามแหล่งต่างๆ ซึ่งในโครงการอันนั้นก็จะมีองค์การสวนสัตว์อยู่หน่วยงานหนึ่งนะครับ ที่จะต้องสนองนโยบายตามพระราชกฤษฎีกาตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นทางองค์การสวนสัตว์เองก็พยายามจัดการในเรื่องของ สนองนโยบายที่จะให้ทางนักเรียนนักศึกษาเยาวชนนั้นได้มาศึกษานะครับ สิ่งต่างๆในสวนสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ที่มีชีวิตนะครับ สัตว์ตั้งแต่ในธรรมชาติที่สูญพันธุ์ไปแล้วนะครับ แต่ในสวนสัตว์ยังมีอยู่ เช่น นกกระเรียนก็ตาม หรือเป็นเรื่องของแมวป่าหัวแบนนะครับ ในเรื่องของธรรมชาติที่สามารถจะมาศึกษาได้ในไฮเทคนิคชั้นสูง เพราะในอนาคตนั้นสัตว์ป่าเหล่านี้ คิดว่าถ้าเราไม่มาอนุรักษ์ไว้ หรือว่าทำเป็นธนาคารสัตว์ป่า ที่หายากก็จะสูญพันธุ์ไปในอนาคตแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นสวนสัตว์ก็จะทำหน้าที่ตรงด้านนี้ โดยที่กระทรวงศึกษาเองก็จำเป็นจะต้องดำเนินการให้สอดคล้องตามตรงนี้ขึ้นมา ในขณะนี้เราก็พยายามมองว่านักเรียนของกระทรวงศึกษาเองมีประมาณปีหนึ่งที่อยู่ในชั้นเรียนน่าจะประมาณ 9 ล้านกว่าคนนะครับ จากชั้นอนุบาลไปจนถึงชั้นมัธยมถ้า 9 ล้านกว่าคนนั้นขึ้นมา แล้วได้มีโอกาสมาใช้บริการสวนสัตว์นะครับ มาเรียนรู้ในธรรมชาติหมายถึงว่าอาจจะพอเรื่องเรียนเรื่องชีววิทยา เรียนเรื่องของสัตว์ เรียนเรื่องไบโออะไรเงี้ยนะก็คงจะต้องมาดูในสวนสัตว์นะครับ อาจจะมาดูในพื้นที่ 70% เลย มาศึกษากันในเรื่องของชีวิตจริงของสัตว์ป่า มาศึกษากันในธรรมชาติของพันไม้ที่มีอยู่ที่เราเรียนที่เราจัดการไว้ และอีก 30% ท่านอาจจะไปศึกษาในห้องเรียน ไปเรียนในห้องเรียน แต่ องค์การสวนสัตว์จะเป็นหน่วยงานหนึ่งที่จะรองรับตรงด้านนี้ขึ้นมา ซึ่งเรากำลังเจรจากับกระทรวงศึกษาว่าจะทำอย่างไรนะครับ ที่จะให้โครงการนี้มันประสบความสำเร็จให้เด็กๆเยาวชนเรานั้นได้รับการเรียนรู้อย่างแท้จริง และก็มีความรักในธรรมชาติ รักในต้นไม้รักในสัตว์ป่า ซึ่งขณะนี้เราก็ได้ทำโครงการเรียกกันว่าโครงการพาน้องท่องสวนสัตว์นะครับ
ในแง่ของเยาวชนก็อย่างที่เรียนแต่แรกแล้วว่าเยาวชนก็มาเด็กๆจะต้องใกล้กับ ที่อยู่ ตรงนี้ก็ทางไปมาก็สะดวก แล้วก็รู้สึกว่ามันจะเป็นป่าที่สมบูรณ์ที่สุด ในทางภาคตะวันออกของเราที่มีอยู่แล้วก็ใกล้ย่านชุมชนเท่านั้นที่ก็เหมาะสมกับเด็กกับเยาวชนต่างๆ ที่จะมาพักมาจะศึกษาอะไรต่ออะไรตามความถนัดของพวกเด็กๆ อันนี้ก็แล้วก็ค่อนข้างจะปลอดภัยเพราะมีสิ่งแวดล้อมต่างๆที่ดี แล้วก็ไม่เฉพาะป่าอย่างเดียวก็ยังมีสัตว์ต่างๆ ซึ่งจริงๆแล้วสัตว์ต่างๆเนี่ยเป็นพระเอกในใจของเด็กๆอยู่แล้ว ชอบจริงๆนะเทียบระหว่างพืชกับสัตว์เนี่ย เด็กจะต้องชอบสัตว์มากกว่าพืชแต่นี้พืชก็เป็นองค์ประกอบของสัตว์ให้มีความสมบูรณ์ขึ้นเท่านั้นเองในส่วน
ก็ดีครับเป็นสวนสัตว์ที่ เป็นสวนสัตว์เปิดนะครับก็อย่างว่าก็ดูสัตว์มีอิสระมากขึ้นดีกว่าอยู่ในกรง ครับ นะลูก
ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายโสพล ดำหนุยผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์และพนักงานองค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์